ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งครับ พรุ่งนี้จะออกงานครับพรุ่งนี้จะออกงานวันนี้ก็เก็บล้อนะครับ ใส่ล้อมีเนียมแล้วครับเต็มสูตรแล้วครับยางก็ 275/70 ครับ เราใส่ยาง GT ครับ ตอนนี้ ระบบยางชุดยางหน้านะครับน่าจะ perfect หมดแล้วครับ ก็เลยทำสีดุม สีดุมเพราะท่านได้คัดครับ อันนี้ก็ทำสีดุมครับ อันนี้ก็เป็นมีเนียมนะครับคู่หน้าเป็นมีเนียม 22.5 19.5 ครับ แต่น็อตคนละแบบนะครับ อันนี้เป็น น็อตแบบ10น็อตครับ ท้ายเรา ยังไม่ได้กระทะไปชุบครับนี่ ก็จะส่งชุบครับ ใบละ 3,000 มั้ง 3,000 กว่าบาทหรือประมาณนี้นะครับ เอาไปชุบก่อนครับ เพราะว่าเรามีสำรองแล้ว ก็เลยทำสีครับ ก็ ถ้าระยาง265น่าจะสวยกว่านี้ครับมันน่าจะ265นี่สวยสูงกว่านี้ประมาณ2เซนหรือเปล่าครับประมาณนี้ครับ มันจะไล่จากยางตัวนี้มันเป็น อันนั้น70เซน70เซน ตัวนั้น80เซนครับความสูงตัวนี้ ตัวนั้น90ครับตัวนั้น90เซนความสูง ตัวนี้1เมตรครับ100เซน ความสูง แต่ยางนี้น่าจะ หายากหรือเปล่าครับไซส์นี้เมืองไทยนี่ หายากไหม ก็โอเคครับถือว่าผมว่าสวยดีครับ มันไม่เล็กเกินไป มันไม่ได้ดูเตี้ยดูสูงอะไรมาก เกือบงานเข้าครับผม เอามาจากอู่ลืมไปว่าเขายิงบล็อกไฟฟ้าใส่ครับเขาไม่ได้ยิงบล็อกลมใหญ่ครับ ดีนะเราไม่ได้บรรทุกอะไรขากลับมาจากหนองบัว เกือบงานเข้าครับ แม่ฮ่างเอาบล็อกมาส่งครับ ยืมบล็อกแม่ฮ่างครับ ต้องใช้บล็อกใหญ่ร้านยางครับ อันนี้ก็ทำสีเสร็จแล้วครับฝั่งนี้เหลือทางคุณกำลังถอด ผมรู้แล้วครับว่าทำไมเขาใส่บังฝุ่นตรงนี้เพิ่มครับ ผมก็เพิ่งรู้นะครับ นู่น มันสาดไปบนนู่นนะครับ สาดบนไฟนะ สกปรกหมดเลยครับ มันดีดไปหมดเลยครับ มันดีดไปหลังหมดเลย ดีดไปทั้งหมดครับ อันนี้ล้างเลยนะครับ ตอนกลับมาจากหนองบัวนู่น มีแต่ดินนะครับ เต็มร่องรางหมด อันนี้เราพ่นกระทะ มันคล้ายๆสีสแตนเลสนะครับ ชุบกระทะสีโครเมียมนะครับ นี่ ได้บล็อกแม่ฮ่างครับ แม่ฮ่างเอาบล็อกมาให้ครับ ไม่งั้นเหนื่อยครับ ยิงเข้าครับ ผมจะโหนแป๊บจนข้างนั้นโหนแป๊บ เดี๋ยวพ่นสีครับ FC ว่าถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนคานหน้าครับ เขาอะอยากได้ อันนี้ใหญ่ซื่อนะครับ
แม่ ฮะ อีกแล้ว ไม่ มึงเล่นแห้งบ่
<laughs> แม่เฮ็ด
เอาก็ตกแต่แค่ตำนี้มันคือบ่ใหม่ลูก
ลูกเมียข้อยพี่น้องเอ้ย ปิ้งขนมปังกิน แต่ว่าข้าวแลงเนี่ย กินข้าวกับไอ้ซุปหน่อไม้ ปิ้งขนมปังกินกับซุปหน่อไม้
ขี่กันท่องแหม ลดลงมาอันนึง องศาน่ะนะ กินหรือบ่ ไหน กินได้ มันบ่ไหม้ดอก ตัดอันนี้ออก กินได้ กำลังแซ่บ ตัดตัวใหม่ออก
แม่ฮ่างอุกใจพี่น้องเอ้ย จักสิไปจั่งใดมาจั่งใด ประมาณนี้ครับ จักสิว่าจั่งใด ปลงไม่ตกครับ แม่ฮ่าง จักจั่งใด ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิต จักสิไปหย่า จักสิไปหยังกันให้มันแล้วก็บ่แล้ว คือว่าแล้วครับ คนมันหาทางออกบ่ทันได้ครับ มันต้องใช้เวลา บางทีเราให้คำปรึกษามากก็ไม่ได้ครับ เราเป็นแค่คนนอก ให้น้องทุกข์ใจก็มานี่ มาเฮ็ดกับข้าว มากิน มาย่าง มาเล่นนำกัน พอได้มีหมู่ พอบ่เหงา พอนอนหลับ บันไดใส่แล้วครับ นี่ให้น้องฮาร์ดนี่ น้องฮาร์ดมาเอานี่ จะมาเอาไหมนี่ ให้ขับฟอร์จูเนอร์มาเอา มาเอายางครับ ยางสองเส้นกับราวไฟ เขาจะเอาราว 700 มาเปลี่ยนครับ อันนี้จะใส่ซีรีส์ เขาจะไปใส่ซีรีส์ พอแต่ไม่สกปรกครับ ผมไม่รู้นะครับว่าเขารับจ้างกันกิโลกี่บาทครับ ผู้ใดมีเทรลเลอร์ครับ แนะนำนะครับ เขารับจ้างกันกิโลจักบาท ถึงจะอยู่ได้ ถังไฮดรอลิกก็ยังไม่ได้ใส่ครับ ที่จริงใส่ไม่ใส่ก็ได้ถัง มันมีอยู่แล้วครับ ไม่รู้ว่าจะเอาใส่ตรงไหน จะโชว์หรือเปล่า โชว์ดีไหมนี่ โชว์ขึ้นนี่เลย หมู่พี่บ่าขี่รถอ้อมบ้าน อ่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบล้อก่อนครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ